ค่ะ
ก็มีผู้ที่ให้ฉายาหรือนิยาม กรรมการบริหารชุดใหม่ที่มีคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคมีคุณสรวงศ์ เป็นเลขาพรรคเนี่ยนะฮะ ก็ไปกันมากมายหลายนิยามหลายชื่อ เป็นพรรค เลือดใหม่รุ่นใหม่ บ้างก็บอกว่าเป็นตัวแทน รุ่นใหม่ของสายเลือดนักการเมือง อีกหลายฉายาเหลือเกินนะฮะแต่ว่าใน มุมมองของคุณสรวงศ์เนี่ย คิดว่านิยามของกรรมการบริหารชุดใหม่เนี่ย ในใจของคุณสรวงศ์หรือว่าในใจของกรรมการบริหารทุกท่านก็ตามเนี่ยนะฮะ คิดว่าควรจะให้นิยามว่าอย่างไรครับ
จริงๆแล้ว นิยามของ คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนี่ย ถ้าจะให้ผมมองนะครับผมมองว่ามันเป็นการ เติบโตขึ้นของพรรคเพื่อไทยนะครับตั้งตั้งแต่
ค่ะ
ปี สี่สี่ ที่มีพรรคไทยรักไทยมาเราก็ ถูกกระทำมาโดยตลอดเลยนะครับแล้ววันนี้มันมาถึงเวลาแล้วที่ จะต้องเป็นคนรุ่นพวกผมละนะครับที่จะเข้ามา บริหารงานแล้วก็สารงานต่อ รวมถึงคิดในสิ่งใหม่ๆเพื่อจะให้พรรคเพื่อไทย
ครับ
มีความแข็งแกร่งมากขึ้นครับผม
ครับ
ค่ะคำว่าใหม่ๆเนี่ยนอกจากว่าเป็นคนรุ่นใหม่อายุก็เฉลี่ยน้อยลงลงด้วยนะถ้าหากว่าดูจากตั้งแต่ตอนตั้งพรรคเป็นต้นมาเนี่ย เอ่ออะไรคือใหม่คะคุณคุณสรวงศ์คะ
คือคือจริงๆแล้วถ้าถ้าเราย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ยนะครับ ตอนที่ รุ่นพวกคุณพ่อคุณพ่อผมก็ดีหรือว่าท่านนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์ก็ดีเนี่ยตอนท่านเข้ามาในการเมืองก็รุ่นพวกผมนะครับ จริงๆมันไม่ใช่สิ่งใหม่เลยมันไม่ใช่สิ่งแปลกเลยแต่เพียงแต่ว่า คนเนี่ยมาให้ความสำคัญว่า เป็นลูกสนอเป็นลูกทักษิณแต่จริงๆแล้ว ในในวัยของพวกผมเนี่ยมันคือวัยทำงาน นะครับจริงๆแล้วคือมันเป็นวัยที่พวกเราเนี่ย เห็นทั้ง ความแตกต่างระหว่างรุ่นต่อรุ่นเนี่ยแล้วเอามาปฏิบัติได้ผมว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ
อดีตนายกหลายๆท่านท่านอภิสิทธิ์เอง ท่านนายกทักษิณท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยพวกนี้คือเข้ามาในการเมืองเนี่ย ก็อายุสี่สิบปลายๆ สามสิบกลางๆก็มีคือมันมันมันไม่ใช่เรื่องของอายุครับผมว่านะครับมันเป็นเรื่องของ มุมมองทางการเมืองแล้วก็ คุณสมบัติของแต่ละท่านมากกว่าครับผม
อืม
อืม
ค่ะ
เอ๊ะถ้าจะบอกว่าพรรษาทางการเมืองหมายถึงว่าการเข้าเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองเนี่ย
ครับผม
อย่างคุณสรวงศ์เนี่ยเป็นสสสี่สมัยอันนี้ก็ต้องเรียกว่าจะบอกว่ารุ่นรุ่นใหม่ก็ คงจะใหม่แต่อายุนะแต่ว่าโอ้ประสบการณ์
ค่ะ
ผ่านการเป็นสสมาลงเลือกตั้งนี่ห้าครั้งใช่ไหมฮะเป็นสสสี่สมัย
ครับแต่แต่แต่พี่พี่ไพศาลกับพี่อัญชลีพรทราบไหมผมผมเป็นสสมาสี่สมัยห้าสมัยเนี่ย หกปีกว่าเองนะครับ ที่ผมอยู่ในตำแหน่งสส นอกนั้นถูกถูกปฏิวัติไปสองรอบ
อ๋อ ปีแรกนี่เท่าไหร่สี่สี่ใช่ไหมฮะแล้วสี่แปดสี่แปด
สี่แปดฮะสี่แปดผมสี่แปดฮะ
อืม
สี่แปดเป็นสสได้สมัยเดียวก็ปฏิวัติแล้วก็
อืม
มาเป็นยาวหน่อยก็ตอนท่านนายก สมัครนายกสมชายนายกอภิสิทธิ์นั่นในช่วงนั้นสามปีกว่า
ครับครับ
แล้วก็ท่านนายกยิ่ง
อ่าฮะ
ฮะ
ลักษณ์ก็สองปีกว่าทั้งหมดละสามปีไอ้หกปีกว่าๆเองครับ
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่า
อ่าแล้วตัด
อืม
คือถ้าพูดถึงพรรษาทางการเมืองเนาะเอาเอาเอาว่าถ้า
ตัดคุณตัดคุณ ตัดคุณสรวงศ์ อ่าตัดคุณสรวงศ์ตัดอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินเนี่ยที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
ครับผม ครับ
อ่าเข้าสู่วงการเมืองกันได้ประมาณสักกี่ปี
ก็ หลายๆท่านก็เป็นสสสมัยที่สองที่สามนะครับ มีท่านหัวหน้าเท่านั้นนะฮะที่ที่ที่
อืม
ยังยังไม่ได้ เป็นสส
ได้เป็นสส
แต่ อยู่กับ นักการเมืองมาทั้งชีวิต
อืมอืมอืม
อืม
คือคือคือจะบอกว่าพวกผมเนี่ย พวกผมเนี่ยหมายหมายความว่าพวกผมหมายความว่า คนที่มี บุพการีหรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัวเป็นนักการเมืองมาก่อนเนี่ย สิ่งที่พวกเราเจอที่พวกเราซึมซับเนี่ยคือความ ความ เป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันอยู่ในสายตาเราตลอด
อืม
นะครับ ผมอยู่ข้างนอกก่อนจะเข้ามาเป็นสสสมัยแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ย มันติดหลายๆเรื่องครับประเทศไทยคือมันเป็นฟันเฟือง เราแค่เป็นฟันเฟืองฟันเฟืองหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งมาขับเคลื่อนประเทศ ประมาณนั้นครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การเป็นการเป็นอ่าเจเนเรชันของของนักการเมืองเนี่ยมันก็มีความได้เปรียบ ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องผ่าน การเป็นสสมาก่อนแต่ว่า คือการทำงานเนี่ย เราจะเห็นได้เลยครับว่าท่านหัวหน้าเนี่ย ทำงาน ในในนามของอ่า ลูกนักการเมืองก่อน แล้วก็มาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็มาเป็นแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยและณปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยผมก็ว่ามันมาตาม
อืม
step นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้กระโดดมาไม่ได้อะไรมาเลย
อืม
ครับผม
อาจจะยังไม่เคยเป็นสสนะคุณสรวงศ์
ก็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 ใช่ครับแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะมาปิดกั้นการทำงานของของใครก็แล้วแต่ครับครับผม
อืม ครับ
อืม
ครับอ่ามีบางท่านก็บอกว่าสงสัยจะต้องเป็นนายกก่อนเป็นสสด้วยซ้ำนะมั้ง
ค่ะ
คงคงไม่ละครับคงไม่ละครับคงคงให้ท่านท่านนายกเศรษฐา ทำงานอย่างเต็มที่ครับ จริงๆแล้ว
เออ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็มีการคุยกันนะครับว่าผมไม่มีการที่จะอยู่ดีมาเปลี่ยนนายกกลางคันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับแต่ว่า คือก็ข่าวเคยก็พูดกันไปแต่ว่า ผมผมมั่นใจว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่าน หัวหน้าเองก็ยังไม่ได้ถึงมองถึงขนาดนั้นแหละครับ
ค่ะ เอ่อบรรดานักวิเคราะห์ก็แล้วกันเรียนไม่ไม่ได้วิเคราะห์เองนะก็มองกันว่า ความเหนื่อยของคุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่นบาท และถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมา มันทำสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จหรือว่ามีอุปสรรคไม่เป็นไปตามที่คุณเศรษฐาได้ประกาศไว้แต่ตอนเปิดตัวเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะเข้ามาเป็นนายกแทนคุณเศรษฐาไม่ต้องรอถึงสามปีสี่ปีค่ะคุณสรวงศ์
<laughs> คงคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือคือถ้าถ้าตามถ้าถ้าเอาที่มุมมองของผมแล้วก็ของพรรคเนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยคือเราเราคิดใหญ่เราทำเป็นครับ เราเราต้องมั่นมั่นใจตรงนี้ก่อนอย่างแรกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา
อืม ค่ะ
เคย ประกาศ กับพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเริ่มทำพรรคการเมือง ไม่มีใครคิดครับว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคจะสำเร็จไม่มีใครคิดว่ากองทุนหมู่บ้านจะจะสำเร็จนะครับ แต่ว่ามันก็ส่งผลให้ให้เห็นถึงทุกวันนี้แล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ท่านนายกก็รับฟัง ในคำติ ในคำชมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ จะพยายามที่สุดที่จะ deliver ส่งส่งต่อนโยบายที่ประกาศไว้กับพี่น้องประชาชนให้ถึงพี่น้องประชาชน ให้เร็วที่สุดและก็ทั่วถึงที่สุดครับ
อืมคิดว่านโยบายที่จะพยายามทำให้มันเกิดผลสำเร็จเนี่ย ครั้งหน้าจะเอาชนะพรรคก้าวไกลได้ไหมคะ
คือ มันเป็นมันผมว่ามันเป็นจุดเด่นของเรานะครับ จุดเด่นในเรื่องของการเอานโยบายที่พูดไว้เอามาทำให้กับพี่น้องประชาชนให้สำเร็จ คืออันนี้คือความเชื่อมั่นที่พี่น้องประชาชนมีต่อพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด
ค่ะ
ผมมั่นใจครับมั่นใจในในในการบริหารงานของท่านนายกเศรษฐาแล้วก็คณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับ ว่าจะ ทำอย่างเต็มที่ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เองก็ทำอย่างเต็มที่ครับคุยกันตลอดครับคุยกันตลอด
อืม
ก็สสในพรรคเองก็ เวลาลงพื้นที่ก็จะเอา คำถามหรือว่าสิ่งต่างๆที่พี่น้องประชาชนสงสัย ส่งให้กับท่านรัฐมนตรี เผื่อบางที เวลานั่งอยู่ ในห้องประชุมแล้วอาจจะลืมนึกถึงนู่นถึงนี่ไป แต่ว่าสสก็พยายามครับแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เชื่อมั่น ในการที่จะ ให้รัฐบาลชุดนี้ทำให้สำเร็จครับผม
ค่ะ
อืมถ้ามีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แล้วก็จะต้องวางแผนเตรียมการสำหรับ การสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งต่อไปเลยไหมฮะ
อ๋อใช่ครับเรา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  วางแผนไว้ ไว้ ต้องทำให้สำเร็จก็คือสิ่งที่เป็นสี่สี่ข้อที่ท่านหัวหน้าได้ประกาศไว้วันที่รับตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง digital transformation ก็คือการ ต่อยอด ทำงาน ให้กับพี่น้องประชาชนโดยการรวบรวมข้อมูลต่างๆมันจะได้เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้ง่ายขึ้นและก็ทั่วถึงมากขึ้น นะครับแล้วก็องค์กรแนวราบก็คือการเพิ่มความมีส่วนร่วมของ ตัวพรรคเองสมาชิกพรรคตลอดจนถึงพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็การ ตั้งองค์กร ความรู้ขึ้นมาก็คือ Learning Organization ที่ท่านหัวหน้าได้ประกาศไว้ก็คือจะเป็นศูนย์รวมข้อมูล
อือฮึ
ศูนย์รวมนโยบายต่างๆนะครับให้สมาชิกให้พี่น้องประชาชน ได้เข้ามาศึกษานโยบายทั้งอดีตปัจจุบันและก็อนาคตของพรรคเพื่อไทย แล้วก็สุดท้ายก็คือเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ของการทำครอบครัวเพื่อไทยครับสานต่อครับ
อืม
อืม มีอะไรที่เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับนโยบายในปัจจุบันของรัฐบาลซึ่งมีคุณเศรษฐา
ค่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยไหมฮะ
ทุกทุกอย่างครับทุกอย่างในภาคการเกษตรเนี่ยนะครับเอ่อคือจริงๆแล้วผมได้รับการมอบหมายจากท่านนายกตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จนะครับว่าให้เป็นทีมงานในเรื่องของการดูเรื่องของการเกษตร ตอนนี้ก็มีการทำงานร่วมกับ ทาง กระทรวงเกษตร แล้วก็ท่านนายกเองตลอดจนถึง ท่าน สมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับในเรื่องของการทำฝายแกนดินซีเมนต์ขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ที่เราเรา
อืม
work กันเนี่ยเราทำงานกันอยู่เนี่ยเราทำงานเป็นทีม นะครับ ทีมทีมใหญ่อย่างที่เรียนให้ทราบครับ ไม่ว่าหน่วยงานไหนหรือว่านักวิชาการ หรือว่า ภาคเอกชน จะมีการติ ในเรื่องของ digital wallet ก็ดีผมเน้นนะครับ digital wallet นะครับไม่ใช่เงินดิจิตอลนะครับ บางคนบางท่านไปเปลี่ยนสารเป็นเงินดิจิตอลมันมันคือเงิน
ค่ะ
ซึ่งถูกส่งให้พวกเราผ่านระบบกระเป๋าตังค์ดิจิตอล เพื่อจะควบคุมการใช้ว่าใช้อะไรได้บ้างไม่งั้นเดี๋ยวสุดท้ายท้ายสุด ก็ไปกองอยู่ที่ บริษัทไม่กี่บริษัท นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้การทำงานของภาค ของภาค ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสส ก็รวมถึงพรรคด้วยนะครับกับฝ่ายบริหารก็คือ ท่านนายกกับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราทำงานคู่ขนานกันไปอยู่แล้วครับผม
อืม
อืม
มีบางท่านพยายามจะมองว่าเอ๊ะดูจาก
ค่ะ
ดูจากสัญญาณเนี่ย รัฐบาลโดยคุณเศรษฐาก็ทำปัจจุบันแต่ว่าคุณอุ๊งอิงคุณสรวงศ์และทีมงานที่ขึ้นมาเป็นกรรมการบริหารพรรคก็จะเน้นไปเรื่องของอนาคตซะมากกว่าพยายามไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องปัจจุบันเพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งลบและบวกแต่อนาคตเนี่ยมันคือความหวังที่จะให้กับประชาชน
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างนั้นด้วยไหมฮะ
ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าปัจจุบันเราก็ต้องยุ่งครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็เป็นสสอยู่หลายเขตนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าท่าน
ค่ะ
อืม
ที่เป็นสสของเราเนี่ย ก็ลงพื้นที่ตลอดนะครับผมถึงบอกว่างานออนกราวก็คืองานที่อยู่กับพี่น้องประชาชนเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่แพ้ใครแน่นอน นะครับและเรารู้ปัญหาของพี่น้องประชาชน แล้วปัญหานั้นน่ะจะนำส่งไปสู่คณะรัฐมนตรีซึ่งอันนี้คือปัจจุบัน ตลอด
ค่ะ
ขณะในขณะเดียวกัน ที่ไพศาลพูดถูกเลยครับ พวกเราซึ่งเป็นพรรคการเมืองเราก็ต้องมองถึงอนาคตว่าเราจะดำเนินงานในพรรคอย่างไรและ นโยบายที่สามารถต่อยอดนโยบายในปัจจุบันเนี่ยเราจะทำอะไร ประมาณนั้นเลยครับ
อืม
อืม
ต้องทำทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตครับไม่ใช่แต่อนาคตอย่างเดียวแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะคุณสรวงศ์หงุดหงิดไหมคะคนก็ยังพูดว่าคุณทักษิณสั่งการลงมาจากชั้นสิบสี่อะไรต่อมีอะไรอยู่เนี่ยค่ะ
<laughs> คือคือห้ามคนพูดไม่ได้ครับห้ามคนคิดไม่ได้ครับแต่ว่าพวกผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือพิสูจน์ผลงานทำผลงานให้พิสูจน์ออกมา
อืม ครับ
เพื่อจะลบคำสบประมาทต่างๆว่าอ๋อได้มาเพราะเป็นลูกคนนั้นลูกคนนี้ คือเราต้องเราต้องทำอย่างเดียวก็คือพิสูจน์ผลงานทำทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ทำผลงานออกมาพิสูจน์ตัวเองว่าที่สิ่งต่างๆที่
อืม
พูดพูดกันน่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ความจริงนะครับแล้วก็
อืม
พวกผมเองก็ทำเต็มที่ทำเต็มที่ครับผมทำเต็มที่
อืมอืมครับ
ค่ะเอ่อจะมีงานใหญ่รอรับสมาชิกจากพรรคอื่นเข้ามาสมทบเร็วๆนี้ไหมคะ
ยังไม่มีครับยังไม่ยังไม่ได้มีแนวคิดนี้ครับ ต้องต้อง
อืม
ต้องคุยกันก่อนครับแต่ว่าผมว่ายังยังไม่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผม
ครับครับ
มีติดต่อมาบ้างแล้วใช่ไหมคะบางพรรค
<laughs> ยังครับยังครับยังครับ
ยังนะคะ
อืมอืม
โอเคค่ะ
ได้ได้
เออแล้วรุ่นรุ่นเก่าขอถามที่รุ่นเก่าๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่าคุณพ่อก็คือคุณพ่อคุณสรวงศ์คือคุณสนอก็ดี
ค่ะ
ครับ
อ่าคุณทักษิณไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะก็ ก็คงจะอยู่วงนอกนะฮะ
ครับ
อ่าหรือว่า รุ่นอื่นๆที่เป็นรัฐมนตรีกันอยู่ในขณะนี้ ก็จบจากนี้แล้วก็ถือว่าปิดฉากล้างมือในอ่างทองคำแล้วก็ปล่อยให้รุ่นปัจจุบันนี้ขับเคลื่อนกันไปหรือว่ายังจะอยู่กันต่อไปรุ่นเก่า
ถึงบอกครับว่านี่คือจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยเลยครับเรามีคนทุกรุ่น แล้วเราจะไม่ทิ้งใครเลยครับ แล้วแล้วไม่ใช่ว่าพอรุ่นใหม่ขึ้นมาทำแล้วจะลืมรุ่นเก่าไม่มีทางครับ อะไรก็แล้วแต่ อาบ
อืม
พวกท่านเหล่านั้นอาบน้ำร้อนมาก่อนผ่านการบริหารมาก่อนผ่านการทำงานมาก่อน
ครับ
อือฮึ
โอเคเข้าใจได้ว่าปัญหามันอาจจะแตกต่างกันนะครับเวลาผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์กันเนี่ยโอ้ยไปนอนได้แล้วลุงกลับไปนอนได้แล้วตา <laughs> ที่ต่างๆเหล่านี้คือ ทุกวันเนี้ย ผมจำคำพูดของพี่โน้ตอุดมได้นะมีอยู่มีอยู่เดียวนึงที่แกพูดอ่ะคุณจงดีใจเถิดที่ลูกคุณยังมาถามคุณอยู่ว่าอันนี้คืออะไรครับพ่ออันนี้เลยคืออะไรครับแม่
อืม
นะครับ ถ้า
ครับ
ถ้าวันไหนถ้าเขาไม่ถามเรา แล้วเขาหันไปถามแต่ Google หันไปถามแต่โซเชียลเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมผมยังมองว่านี่คือจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยคือเราทำงานร่วมกัน
ครับ
ทุกเจเนอเรชันนะครับ
ครับครับ
เด็กๆวัยรุ่นก็มีโอกาสที่จะ
คุณคุณ
ทำให้คนแก่ทำให้คนมีสูงอายุเนี่ยรู้ว่า
อ่า
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่เราเราก็ไม่ทิ้งของเก่าแน่นอนครับ
อ่า โอ้คุณสรวงศ์เองก็ถามปัดคุณสรวงศ์เองก็ถามปันหน่อกับป้าอุตลอดหรือเปล่า
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ถามตลอดครับไม่ต้องห่วงครับถามครับแต่ถามว่า
โอเค
ถามแล้วผมเอาเอามา เอามาใช้เลยไหมก็ไม่ใช่ทุกเรื่อง
ใช้ประโยชน์
โอเค
ถูกไหมครับเราก็ต้องมา
ค่ะ
เราก็ต้องมาประยุกต์ใช้กับในยุคปัจจุบันประมาณนั้นเลยครับ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสรวงศ์ค่ะ
ครับ
ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ